เพราะว่าเดี๋ยวนี่เขาจะ
ก่อน
ถามแล้วก็พ่อก็ตอบแล้วก็เล่ายาว
เรา
เล่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวมันจะโดดไปเดี๋ยวเราเอาไปใช้เดี๋ยวเลือกเอา
เออ
เอาไปเลือกเอาว่าตรงไหนดีก็ใช้เอาไว้ใช้
ผมก็ที่ที่จำจำความได้ก็ ตั้งอายุสิบสองสิบสามมามาส่งย่าเขาที่ ถือศีลนะ แล้วก็ น้ำขึ้นน้ำลงก็ต้องรีบกลับ ยามอยู่วัดสองคืนถือศีล <coughs> มากับพรรษา แล้วย่าเขาบอกหนูไม่รอข้าอยู่เนี่ยเดี๋ยวข้าไปหาหลวงปู่ก่อน ไปบอกของพ่อก่อน แล้วย่าเขาก็เดินไปผมก็เลยเดินตามไปตามกันไปมั่ง ไปวางแค่หมากก็อยู่เห็นหมากตามไป ย่าเขาบอกหลวงพ่อหลวงพ่อฉันจะกลับบ้านแล้วหลานมารับ แล้วหลวงพ่อก็บอกอ้าวโยมจะไม่เรียกฉันหลวงพ่อทำไม ก็โยมเป็นน้าสาวฉันอะ แล้วย่าเขาเลยบอกว่า ก็ท่านเป็นเจ้าวาดเป็นสัมภารก็ต้องเรียกหลวงพ่อสิเขาเถียงกัน แล้ว หลวงพ่อบอกไม่ต้องเรียกเขาบอกไม่ดี ฉันเป็นหลานนะ โยมนะเป็นน้องสาวแม่ของท่านนะ แม่ท่านชื่อโยยกิม นายย่าเขาเรียกเจ๊กิมเจ๊กิม ตอนแก่ก็แกมีสองคนนั่นเองตัวแกก็กับแม่แกแล้วก็แม่ก็มาเลี้ยงอยู่ที่วัดนี่สร้างคนดูเลย แล้วก็มาตายเสียที่วัด หลวงพ่อลุงแก พ่อแกทิ้งไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แล้วนามสกุลก็ไม่รู้แล้วมาตอนนั้นพ่อแก ชื่อตะพ่วงไม่รู้เห็นย่าเขาบอก เขาเลยลงนามสกุลหลวงพ่อลุงเลยตั้งชื่อพ่วงประพันธ์ พ่วงประพันธ์นามสกุลหลวงพ่อลุง
บ้านก็ปกติที่ที่พักบ้านก็อยู่ไกลไกลวัดไหมที่หลวงปู่อยู่เนี่ย
บ้านหลวงปู่นะ
ว่าใช่ใช่ ที่
อยู่ที่หมู่หนึ่งเนี้ยอยู่ไปจากนี่ก็อยู่แล้วถ้าเดินตรงก็อยู่ระดับประมาณกิโลกว่า
อืม
แล้วอ้อมก็สองสามกิโล ยังมีโคกผมยังเคยเห็นโคกของแกมีต้นมะขามใหญ่อยู่ อยู่ต้นหนึ่ง
อืม
ที่อยากกินอยู่อะ แล้วมาตกหลังนี่อยู่ให้ลูกเป็นลูกของลูกหลานไป เฮียกิมอะเฮียกิมก็ได้ตรงนั้น แม่เฮียกิมเขาก็ลูกพี่ลูกน้องกันกับแม่ของผู้ลูกเหมือนกัน ก็อยู่ด้วยกัน
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ที่ตรงนั้นเป็นไง
ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็อยู่เป็นรุ่นเหลนแล้ว
ลูกหลาน โอ้
รุ่นหลานก็ไม่มีรุ่นเหลนนะ หลานก็ตายหมดแล้ว แล้วเหลนมันก็ตัดแบ่งกันแล้วก็ขายไปมั้ง
ไม่รู้ท่านบวชอายุประมาณเท่าไหร่
หลวงปู่ลุงฮะ
นะ
แกบวชเนรก่อนจะบวชอายุสิบเจ็ด แล้วพออายุครบบวชยี่สิบเอ็ดแกก็ไปบวชที่กรุงเทพสมัยก่อนอุปชาไม่มีแถวนี้ คนไม่รู้ก็ว่าหาหลวงปู่รุ่งคนกรุงเทพคนที่ไหนไหน พูดกันไม่รู้เรื่องอะ
วัดอะไรวัดอะไรนนพคุณนะ
ไปบวชที่วัดอะไรนะ ไปหา
วัดน้อยนพคุณเนาะ
เออไปหาอุปชาที่นู่น
แถวปากน้ำ
นั่นเลย
ตอนนั้นมันคงของสารเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่รู้วัดอะไรผม
ของเออ
ของสาร
จำไม่ได้
แถวนั้นนะ
วัดทองนพคุณนะใช่ไหม
ใช่ทองนพคุณ
ใช่
เออของของสารแถวของสาร
นั่นนะ
ของสาร
อุปชา
ใกล้ๆวัดอนงอ่ะ
ท่านบวชแล้วก็กลับมาอยู่ที่วัดนี่ มาอยู่ตอนนั้นยังไม่เป็นเจ้าวาดแล้วก็บอกว่ามีหลังคา มุมแฝกมุมจากอยู่สี่ห้าชั่วนะ
เป็นสำนักสงฆ์ใช่ไหม
เป็นสำนักสงฆ์ยังไม่เป็นวัด
วัดท่าควาย
อืม
วัดท่าควาย
รู้ รู้จักหลวงปู่โตดีเนี่ยหลวงปู่โตเรียนวิชาครูลุง
เนี่ยท่าควายคลองเนี่ยมันมันโคกควายป่าข้างหลังนี่มันเป็นป่างั้นนะ
โตวัดประดู่ ที
ป่าอ้อยป่าแขมแล้วก็ฝรั่งมันมาอยู่มาสร้างโรงเรียนเนี่ยทำโรงหีบอ้อย แล้วก็สร้างถนนใช้เกวียนลาก ลากอ้อยไปเข้าเข้าโรงหีบ ก็เลยเนี่ยเดี๋ยวคลองคลองนี้เขาเรียกคลองท่าควายท่าควาย ก็เลยตั้งชื่อวัดท่าควาย
อืม
ควายป่ามันก็มาลงมาถึงหน้าแล้งน้ำแห้ง น้ำเค็มมันก็มาลงน้ำ แล้วเราก็ยังไม่เกิด ก็จำความได้มาก็เขาบอกวัดท่าควายวัดท่าควาย ตอนนั้นยังไม่เป็นวัดเป็นสำนักสงฆ์ หลวงปู่รุ่งบวชเณรแล้วก็มาอยู่ เจ้าวาดองค์ก่อนก็ไม่ได้เป็นเจ้าวาดหรอกมาอยู่สำนักสงฆ์เนี่ย มันจะเป็นหลวงตาทองนะจำไม่ค่อยได้ ที่หลวงตาทองมั่งแก่แล้วก็มาตายที่นี่ หลวงปู่รุ่งแกก็เลยอยู่เรื่อยเลย แล้วก็มาขอสร้างวัด เป็นนามวัดวัดท่าควายครับ แล้วมาเปลี่ยนท่ากระบือตอนหลัง ท่านหลวงปู่รุ่งสร้างโบสถ์แล้วก็จะฝังลูกนิมิตก็เลยบอกไม่เอาแล้วท่าควาย ควายมันชื่อควายไม่ดีเอาท่า ท่ากระบือแล้วเปลี่ยนเป็นท่ากระบือให้มันเพาะอีกหน่อยเพราะว่า
สมัยก่อนนี่อยู่ทางเนี้ยเขาจะมีการซื้อขายควายทุแล้วควายนี่จะต้องมาขึ้นที่ท่าวัด
เนี่ยขึ้นลงคลองนี้นั่นเลย
อืม
อืม
มาแล้วก็มาขึ้นมาลงนี้
ห้านั่ง
อืมทองไปทั่วเนาะทองมันยาวเนาะ ทองมันยาว
ไปไปแน่นะ ไปแน่เปล่า
คราวนี้ไอ้อย่างอย่างท่านบวชไปแล้วเนี่ยตอนตอนตอนที่ท่านขลังสุดๆเลยที่คนเขานับถือหรือมีปาฏิหาริย์อะไรประมาณปีไหนไหม
ผมก็ยังไม่เกิดสิตอนนั้นไปเรียนวิชานะ ท่านบอกว่าไปพอออกพรรษาได้สี่ห้าวันก็ไปเลยกลับมาก็ อีกห้าวันเจ็ดวันจะเข้าพรรษาก็มานะ ไปเรียนวิชาที่ไหนไหนท่านบอกว่าไปถึงเมืองย่างกุ้งหงสาพม่ากะเหรี่ยงอะไรนั่นนะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง พอกะเหรี่ยง <coughs> มันทำอาหารมาให้กินมาถวาย นี้ท่านท่านมีช้อนส้อมของท่านอะ แล้วก็จิ้มไปที่ในแกงในในค้าของอะ ยกขึ้นมา ช้อนเปลี่ยนสีแกบอกงั้นมันวางยาแล้ว ไม่เอาสั่งนะ แล้วท่านก็มาฉันด้วยนั้น มาฉันอันอื่น ช้อนท่านมีท่านแต่ยังไงก็ไม่รู้ไม่ลง แกบอกว่าโหที่ไป เดินธุดงค์นะพระนะนอนตายกันท้องอืดเลย โดนมันทำโดนมันหายาสั่งให้กินอะไรก็ไม่รู้
เข้าหาเดี๋ยว
มัน มันสั่งให้กินอะไรถ้าเอาไปกินเข้าก็ตายยาสั่งมันนะ
ต้องไปเดี๋ยว
อืม
ถ้าไม่กินก็ไม่ตาย
ถามก่อน
ใช่
ถ้าก็มาคุยให้ฟังงั้นนะเราก็ไม่เห็นไม่รู้
อ๋อ
แล้วอีกครั้งหนึ่ง บกข้ามเขาไปไปเมืองย่างกุ้งหงสาพม่ากะเหรี่ยงก็ สองสามลูกเขาแล้วก็ไป ไปปักกฎมาทันลงอยู่บนเขานะ ปักกฎ นั่งภาวนาแล้วทุ่มทุ่มกว่าๆนะ โอ้โหเสือมันมาเดินรอบตัวกฎของท่านนะกระดูกไอ้ข้อขาลั่นก๊อบก๊อบก๊อบแกบอกแกได้ยินไง ก็นั่งภาวนาเสียงตายเขาบอกจะไปไหนก็ไปไม่ได้นะ นั่งภาวนาอยู่นาน จะบอกแล้วว่าเดี๋ยวเดียวลมมันมาคือมา มากดแกว่งแล้วก็จะล้ม แกก็แข็งใจว่ายอมตายแล้ว แล้วพอเดี๋ยวเดียวพอลมเงียบมันก็หายไป แกมาเล่าให้ฟังแกบอกว่าไอ้ห่ามันไม่ใช่เสือป่านี่มันเสือวิชา โอ้โหขนลุกเลย
ครับ
ก็บอกมันเล่นงาน
แล้วท่านเล่าให้ฟังไหมว่าตอนท่านไปธุดงค์หรือออกไปเรียนวิชาเนี่ยไปไปกี่ท่านกี่คนไปมีคนตามไปไหมหรือไปกับพระด้วยกัน
มีมีมีแต่ลูกศิษย์ถ้ารุ่นเดียวแกแกก็ไม่ได้เล่าให้ฟังว่าไปกับใครใคร แต่ก็มีลูกศิษย์มีตามไปแล้วบางทีแกไม่ได้ไปแกก็ให้ลูกศิษย์นั่นไปแกก็คุมไป แกก็บอกลูกศิษย์ก็ไปตายหลายคน โดนยาสั่ง เพราะว่าไม่รู้ว่ามันทำยาสั่งของท่านมันมีช้อน ช้อนส้อมจิ้มไปแล้วก็ยกมา ของเปลี่ยนสีไม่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 ฉันนะ ท่านก็เล่าอย่างนั้นนะเราก็จำได้เหมือนกัน บอกพวกพม่าพวกกะเหรี่ยงนี่โอ้โหมันร้าย
พ่อนี่เขา เล่าเรียนไอ้พวกภาษาบาลีพวกภาษาพวกนี้ด้วยใช่ไหมพวกคาถาอะไรต่าง
คาถานี่แกบอกมันมี มันมีเป็นฤาษีไงสมัยก่อนนะเขาบอก เขียนหนังสือขอมทำอะไรทำของ มีวิชานะต้องเรียนจากฤาษี เป็นฤาษีแต่ฤาษีอะไรก็ไม่รู้
เรียนภาษาขอมด้วยบาลีด้วย
นะ นะ
คาถา
เรียนคาถาวิชาหนึ่งก็บอกว่าต้องได้จากฤาษี เดินธุดงค์มาก็ไปเจอฤาษี
ฤาษีเยอะกว่า
สมัยก่อน
เดี๋ยวนี้ยังมีกว่า ไปทางป่า
ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
ป่าทาง
แล้วไอ้ตรงเนี้ยที
มอญอยู่ทางแถวติดพม่า
่ประวัติเนี่ย ว่าเจอเสืออะไรอย่างเงี้ยเสือจะทำร้ายเนี่ยแต่
ยังมี
แกบอกมันเสือวิชา
ทำร้ายหลวงหลวงปู่ไม่ได้
นะ ทำ
เป็นเสือวิชาเขาปล่อยมาใช่ไหมมาทำร้าย
นะ ครับ ใช่ มันจะให้มากินหรือมาฆ่าเราบอกว่าไม่ฮะพอมันหายแล้วก็นึกได้แล้วว่ามันไม่ใช่เสือป่าด้วยว่า ลมมาฮือฮาฮือฮาแล้วมันก็หาย บอกนี่มันเสือวิชาถ้าหากว่าเราสู้ไม่ได้ วิชาคาถาเราไม่ไม่ลงไม่ได้ก็ตาย ตั้งใจแล้วว่าตายแล้วที่จะไปก็เสี่ยง ปักกดไปแล้วไปไหนไม่ได้จะอยู่สว่างแล้ว
อืมแล้วก็ปาฏิหาริย์ที่ โยม เห็นจะๆเลยอะ เอ่อพอเห็นจะๆเลยเนี่ยคืออะไรพวกเอ่อได้ เกี่ยวกับเรื่องอะไรปลานะเสกปลากัดใช่ไหม
ไอ้ประกาศมันมันไปจากที่มนยานะ แก มันมีคนมาถามท่านมั้ง หลวงปู่ เสกประกาศได้ไหม แกบอกมึงเอากล่องกล่องยาไปจากแล้วก็วางให้ท่านส่งให้ท่านท่านก็เอา แล้วก็หยิบไปจากมาใบ เอามาฉีกเป็นสองซี่ แล้วก็ใส่มือแล้วก็ให้ไปตักน้ำมาแก้วมาตั้งไว้ข้างหน้าท่าน เออมึงจะดูประกาศมึงก็ดู แกเสกเสกแล้วก็เปิดใส่ในแก้วอะ แล้วประกาศมันก็ลงไปกัดกัน สองตัว แล้วพอแกดูนะ แกบอกเฮ้ยมึงเอาไปปล่อยในสระนะไปเทในสระอย่าไปเทมันแห้งไม่ได้นะ เขาจะได้ไปเกิดอีก แล้วก็ไปเท
อืม แล้วอภิหารอีกอีก อันหนึ่งที่ว่าเอ่อใบมะขามเนี่ย
ใบมะขามก็คนถามว่าหลวงพ่อ เด็กเด็กต่อได้ไหม บอกเออนั่นกูก็จะได้แล้วมั้ง ก็บอกว่าไปดื้อเอาไอ้นั่นนะต้นมะขามหักมะขามมากิ่งมะขาม แล้วมาท่านลูบลูบใส่มือแล้วท่านก็ปิดแล้วก็ว่าคาถา แล้วพอท่านว่าพอรู้ว่ามันเกิดเป็นต่อแล้วท่านก็เปิดเปิดมันก็บินมันก็ไป ท่านเล่าอย่างนั้นนะเราก็ไม่เห็นไม่รู้จะจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะ
ก็พระคงไม่มุสาแล้วมั้ง
แกบอกคาถา เออคาถาของแก แกบอกเรียนมาอย่างเนี้ย
<laughs> อ่า อันนี้เอ่อ
ต้องต้องมีครูบาอาจารย์
เรื่องเรื่องนี้ก็หลวงปู่ผลวัดเชียนดัดเนาะ
นะ
นั่นแหละผมก็เคย
นั่นแหละก็บอก
เล่าสู่กันมานะหลวงปู่ผลนะเนาะเขาก็เรียนคงเรียนวิชาเดียวกัน
เนี่ย นั่นแหละเรียนวิชากับหลวงปู่รุ่ง คนมาหาท่านทันทีแดดท่านร้อนๆท่าน ท่านกินลำโพงมันไม่ลำโพงอะ บอกกินไม่ลำโพงก็จำดีเรื่องวิชา จำแม่น ยาเขาบอกให้ฟังผมก็ไม่รู้ว่าไม่เคยเห็น แต่ว่าลำโพงถ้าแดดร้อนคนจะไปยุ่งกับนั่นไม่ได้ จะไล่เลยไปไปนู่นไปวัดจินดานู่นไปหาผลเขาผลเขาเก่ง ผลเขาก็เก่งเหมือนกันเขาบอก อะไรๆก็ทำได้นั่นนะ แล้วคนเริ่มต้องไปหาพ่อผล พ่อผลนี่ก็เลยว่า เดี๋ยวว่าใช้ได้เหมือนกัน
เอ่อคุณลุงคุณลุงอยู่กับ หลวงปู่ มาในฐานะเป็นเด็กวัดหรือเป็นอะไร
พอตอนที่ที่ผมเล่าที่เคยเล่านั่น ตอนนั้นมาส่งย่าเขาอะแล้วก็ทียาเขาเถียงกันนะ
อืม
ถือศีลตอนนั้นอายุสิบสองสิบสามได้มั้ง แล้วมาอยู่วัดอายุสิบห้า ห้าสิบหกปีรัชกาลที่แปด ตาย หลวงปู่รุ่งบอกอะไรวะกล่าวความพระมหากษัตริย์ยังฆ่ากันอย่างนี้ แล้วประเทศไทยจะอยู่ได้ยังไงวะอย่างนี้ ท่านว่าไงพอดี